สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการปลูกผักที่บ้านของแม่มะลิซ้อนให้ฟังนะคะ ที่บ้านปลูกผักหลายอย่างมาก ทั้งผักที่ชอบแดด ผักที่ชอบฝน ผักที่ไม่ต้องมีแสงแดดเลยก็ได้ ผักฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว มีหมดเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องผักที่ไม่มีแดดเลยก็สามารถปลูกได้ ปลูกในร่มไม้ ปลูกในห้องน้ำ ปลูกที่ชายคา ปลูกที่ระเบียง เป็นผักที่ปลูกง่ายมาก และที่ต่างประเทศ เขานิยมทำเป็นไม้ประดับ โดยเฉพาะประเทศสิงคโปร์นะคะ เห็นแม่มะลิซ้อนไปเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์ เขาจะปลูกผักชนิดนี้ในสนามบิน ปลูกเป็นแผงแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามแล้วใต้ร่มไม้นะคะ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆ ใต้ร่มไม้เนี่ยจะมีแต่ผักชนิดนี้ก็คือผักใบชะพูค่ะ ต้นชะพูสามารถปลูกใต้ร่มไม้ ปลูกใต้ชายคา และปลูกในกระถางได้ ปลูกแล้วถ้าหากว่าเราไม่มีที่วางเนี่ย ก็สามารถไปวางไว้ในห้องน้ำ วางไว้ที่ระเบียงคอนโดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวกินได้หลายอย่าง ชะพูชอบดินร่วนซุย ชะพูเป็นผักที่ไม่ชอบแสงแดด และเป็นผักที่ปลูกได้ทุกฤดูกาล ฤดูที่ชะพูงามที่สุดก็คือฤดูฝนนะคะ เวลาเราปลูกชะพูไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันก็ได้ อาจจะรดสักวันเว้นวันก็พอนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้แล้วแต่มีชะพูเป็นผักที่ปลูกง่ายมากๆ ไม่มีแมลงรบกวน ไม่มีศัตรูพืชค่ะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ชะพูที่เห็นนี้นะคะ ที่บ้านปลูกได้มา 20 ปีแล้วค่ะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิต หมั่นตกแต่งหมั่นทำสาวให้ ถ้าดินในกระถางยุบก็หมั่นเติมดิน ถ้าปลูกลงดินเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลย อันนี้ปลูกลงดินปลูกใต้ต้นมะกรูดใต้ต้นกล้วยค่ะ ชะพูจะปลูกด้วยการนำกิ่งมาปักชำหรือนำเง่ามาปลูก ถ้านำเง่ามาปลูกเนี่ยจะโตเร็วมากแล้วก็ติดเร็ว ถ้านำกิ่งมาปักชำเนี่ยก็ต้องรอให้ชะพู รากงอกถึงจะเจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะ ชะพลูปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ ช่วงปลูกใหม่ๆเนี่ยรดน้ำทุกวัน พอปลูกแล้วจะอยู่ยงคงกระพันอยู่กับบ้านเราชั่วชีวิตของเราเลยนะคะ หาชะพลูมาปลูกกันค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ